พี่น้องมื้อนี้แม่น้องดาสิพามาเลาะสวนครัวเด้อพี่น้องเด้อข้าวโพดนี่ปลูกข้าวโพดพุ่นน่ะมากะแลนตำลังพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเนี่ยข้าวโพดข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเอ้ยปลูกนี่นี่ก็ตะไคร้นี่ก็กล้วยพี่น้องปลาอยู่มะเขือพุ่นน่ะพุ่นว่าปลูกมะเขืออยู่พุ่นพี่น้องพุ่นนี่ตัวผักเกษตรพี่น้องนี่มากันนำทางพี่น้องเอ้ยนำทางคนมันสิกระยอกกระแยกเด้อพี่ทางนี้เป็นขาพี่น้องเด้อเป็นแถวไปเลยทางนี้เป็นขาขาต้นน้อยนาพุ่นน่ะต้นกล้วยสิปลูกทุกอย่างให้พี่น้องปลูกสลับใส่กันจ้ะอันนี้เป็นทางนี้ก็คือข้าวโพดพี่น้องเด้อเป็นสวนติดถนนนะติดถนนเลยพี่น้องมันมันหะมันพุ่นน่ะพุ่นเฮาอันนี้เป็นข้าวโพดหากระปลูกพี่น้องแบบเฮาเฮาเก็บผลผลิตแล้วก็ปลูกใหม่พี่น้องสินะเก็บเก็บไปขายแล้วก็ปลูกใหม่ปลูกแล้วก็ไปขายก็ไปปลูกใหม่ไหมจ้ะต้นกล้วยเด้อพี่น้องกล้วยนี่ไหมกล้วยอันกล้วยยังเขาเรียกล่ะกล้วยน้ำว้าพี่น้องไม่แต่กล้วยน้ำว้าเลยจ้ะทางนี้เลยกล้วยน้ำว้านี่ปลูกพุ่นนะผักเปิดให้ทีวางเปล่าไหมพี่น้องเพราะว่าเพิ่นปลูกแบบนี้เลยนี่พุ่นน่ะเป็นป่ามะเขือเด้อพี่น้องทางนั้นก็ได้นี่ข้าวโพดข้าวโพดข้าวเหนียวเนี่ยผักอะดิพี่น้องเอ้ยกล้วยพวงม่วงเกิดแล้วพุ่นนะสวนใหญ่อยู่เด้อพี่น้องนะทางนี้เป็นมะเขือเปราะมะเขือก็สิได้เก็บได้พี่น้องสิได้เก็บสิได้เก็บแล้วพุ่นนะไปทางผู้แมนเบิดเลยผู้แมนเบิดเลยพุ่นนะทางนี้เป็นมะเขือเปราะพี่น้องเอ้ยผู้ยาวหอดผู้เลยมะเขือผู้ผู้แมนเบิดเลยพี่น้องผู้เขือกล้วยนะเอ้ยมากะว่าบ่ว่าแต่คนย่างกำลังพี่น้องเอ้ยแหลนกำลังรถนะทางเป็นป่ามะเขือเบิดพี่น้องพุ่นนะแมนเบิดพุ่นนะทางนั้นก็เป็นต้นมะม่วงพี่น้องเด้อปลูกต้นมะม่วงน้ำให้นาต้นกล้วยเนี่ยเป็นร้อยต้นพุ่นแหละพี่น้องอยู่นี่ร้อยกว่าต้นมีแต่กล้วยน้ำว้าเด้อพี่น้องปลูกปลูกแต่กล้วยน้ำว้านะข้าวโพดก็เน็บผักแล้วต้นมะเขียต้นมะน้อยนาแน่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 พุ่นนะพุ่นเพิ่นทักทายพี่น้องเอ้ยพุ่นนะคนนี่บ่ได้เด้เพิ่นเป็นมะเขือบ่ได้พี่น้องทางนี้ก็เป็นป่าข้าวโพดพี่น้องแม่นเบิดยากพอดพุ่นเพิ่นแม่นเบิดป่าข้าวโพดพุ่นมะเขือเด้อพี่น้องโอ้ยมะเขือขาวเด้อพี่น้องเอ้ยมะเขือขาวไอ้กล้วยกล้วยน้ำว้านะคะพุ่นนะอันนี้ก็เป็นข้าวโพดแม่นเบิดพี่น้องพุ่นหอดพูนหอดพุ่นสุดพุ่นเลยจ้ะสุดพุ่นพุ่นลาวเนี่ยมะเขือเบิดนี่มะเขือต้นกล้วย โอ้โอ้ เครือเปาะพี่น้องเอ้ยผู้ยาวหดผู้เลยผู้เป็นป่าจักแถวหนึ่งสองสามปลูกมะเขือเปาะสี่แถวพี่น้องมะเขือขาว มะเขือขาวสี่แถวสี่แถวก็ไหว หลายพันต้นพี่น้อง หนึ่งสองสี่หกแปดสิบสิบสองโอ้ย ประมาณเจ็ดร้อยต้นได้อยู่ดอกจ้ะมะเขือ มะเขือได้ประมาณเจ็ดร้อยต้นอยู่จ้ะคนนั้นก็เป็นน้อยนาพุ่นนะปลูกน้อยนาทางบนพี่น้องปลูกทางบนเป็นน้อยนา ทางขอบขอบกันกับขอบขอบก็สิปลูกเด้อพี่น้อง ขอบขอบก็สิปลูกตะไคร้พี่น้องพี่น้องปลูกตะไคร้ ตะไคร้คาสิแม่จ้ะ ทางนี้ก็เป็น ทางนี้ก็หากับทางนี้ปลูกพริกเลยจ้ะเด้อ เห็นว่าเป็นเป็นดอนเป็นดอนเป็นมะพริกเลยจ้ะบางๆนะ ปลูกมะพริก ปลูกมะพริกมะพริกมะพริก มะเขือ มะเขือกำลังติดอันนี้พี่น้องกำลังหมากกำลังหมากเลย ประมาณเดือนหน้าก็สิเก็บได้เลยพี่น้องเดือนหน้าก็สิเก็บได้แล้วจ้ะ ข้าวโพดแมนเบิดข้าวโพดยาวพูนพี่น้องพูน นี่กล้วยน้ำว้ากำลังเริ่มสิแก่ได้พี่น้องเลย เอาไปขายในบ้านก็ขายได้พี่น้องบ่ต้องไปตลาดขายแค่ในหมู่บ้านก็เบิดจ้ะ บ่ต้องออกตลาดหรอกจ้ะเฮาเก็บมือละสิบถุงยี่สิบถุงไปขายก็ได้แล้วพี่น้อง เริ่มแม่น้องก็ได้สิพาไปย่างเบิ่งพูนพี่น้องพูน เบิ่งทางบน นี่สิพาไปย่างเบิ่งทางพี่พี่น้องนี่นี่ มาเบิ่งมักแตงพี่น้องมาเบิ่งมักแตง มันสิสั่นๆเนี่ยเด้อกล้องพี่น้องย่างเย็กกระชอกกระแชกอยู่นี่ เด้อเบิ่งมักแตงพี่น้องเบิ่งมักแตง แตงมากไป นี่พี่น้อง เบิ่งมักแตงมากไป แตงมากไป แตงยังท่านมากพี่น้องกำลังจับเลยเนี่ย ทางนี้ก็เป็นข้าวโพด ทางนี้มาทางนี้ก็เป็นนั่น มะเขืออีกพี่น้องพุ่นนะ เขือมะเขือ มะเขือเนี่ยกำลังจับหมาก เนาะ ทางนี้ก็เป็นป่าข้าวโพดทางพุ่นก็เป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยพี่น้องเอ้ย แตงกำลังแตงกำลังสิจับบุพากับบุป่าข้าวโพดได้บ้านนี้พี่น้อง บรรยากาศรอบๆสวนเด้อพี่น้อง มีแต่กล้วยน้ำว้าเด้อพี่น้องที่พี่น้องแนมเห็นเนี่ย มีแต่กล้วยน้ำว้านะคะ พุ่น กำลังแดดพี่น้องเอ้ยแดดฝนก็ตกแน่ ตกแน่อยู่เนี่ย ทางนี้เป็นขาเด้อพี่น้องเด้อปลูกตั้งริมทางนี่เป็นขา แม่นเบิดพู้นยาวแต่พุ่นมาพี่น้องพู้น มาแต่พุ่นมาแม่นเบิดเลยนี่ต้นขาเบิดเลยนี่ นี่จ้ะนี่ เป็นขาเบิดเลยนี่ พุ่น ขาเขาก็ปลูกตะไคร้ต้นนี้ตะไคร้ขึ้นเต็มแนมนี่เป็นตะไคร้พี่น้องนี่ ต้นน้อยๆนี่แนวนี่เป็นตะไคร้เบิดปลูกไปนี่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดปลูกเบิดทุกอย่าง <laughs> พี่น้องเอ้ย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดปลูกเบิด อันนี้กำลังปลูกอันนี้ อันนี้ต้นกล้วยได้จากกำลังปลูกขึ้นใหม่เนี่ย ต้นกล้วย นี่ขากำลังขึ้นงามพี่น้อง ฝนมันฝนตกใส่กำลังงามพี่น้องกำลังแตกกอเลยเนี่ย ต้นนี้ก็ต้นกล้วย ฝนนั่นฝนตกใส่ไม่จ๋ามันกำลังแตกเลยขาเนี่ย แตกกอเลย คำนาฝนนี่ปลูกยังก็งามพี่น้องนี่ต้นกล้วยนี่ก็ได้ ปลูกนี่ก็ต้นกล้วยนี่ ปลูกอันนี้ตะไคร้นะคะ นี่ตะไคร้ยาไปหอปลูกตะไคร้เบิดนี่ นี่ต้นมะเขียบ อันแนมแนมเบิ่งมันบ่แม่นหญ้าเด้พี่น้องนี่นี่ ตะไคร้เบิดเลยนี่นี่ นี่ นี่ แม่นเบิดนี่ตะไคร้นี่จ้ะ ตะไคร้ตะไคร้ ข้าวโพด ปลาข้าวโพดปลา ข่าตะไคร้อยู่นะพี่น้องเด้อนะ กล้วยน้ำว้า